บรรดานักวิชาการเวลาที่เขามีการ เรียงลำดับคนที่มีความประเสริฐจากบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยว่าซอฮาบะห์ทั้งหมดเลยนะ ซอฮาบะห์ทั้งหมดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลฮัชร วะกุลลวะอะดัลลอฮุลฮุสนา และซอฮาบะห์ทั้งหมดเนี่ยเราสัญญาว่าเขาจะได้ฮุสนาอัลฮุสนาคืออัลญันนะห์ ซอฮาบะห์ทั้งหมดได้เข้าสวงสวรรค์แล้วก็มีการเรียงลำดับขึ้นมาเรื่อยๆต่อมาถ้าหากว่าเราจะบอกว่าซอฮาบะห์จากซอฮาบะห์ทั้งหมดเนี่ยมีซอฮาบะห์ที่ประเสริฐกว่าคือใครคือคนที่ร่วมสงคราม ฮุดัยบียะห์ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าลายามัสซุนนารมันบายะอะตะฮตะชะญะเราะห์ ใครก็ตามที่ให้สัตยาบันอยู่ใต้ต้นไม้ฮุดัยบียะห์คือชื่อต้นไม้ ที่ในตอนฮุดัยบียะห์ท่านนบีพาบรรดาซอฮาบะห์ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนต้องการจะไปทำอุมเราะห์และโดนสกัดไว้มีการให้สัตยาบันใต้ต้นไม้ท่านนบีบอกว่าใครที่มือของเขาให้สัตยาบันใต้ต้นไม้เนี่ยไฟนรกจะไม่มีทางแตะเขาได้และท่านอุสมานไม่อยู่เข้าไปเจรจาที่นครมักกะฮ์ท่านนบีก็เอามือของท่านเนี่ยแล้วมืออันนี้แทนมือของอุสมาน หมายความว่าซอฮาบะห์ที่นั่นทั้งหมด ไฟนรกไม่มีทางแตะเขาได้หมายความว่าบั้นปลายเขาคือสวงสวรรค์ถ้าเรากระเถิบขึ้นมาอีกว่าใครที่มีความประเสริฐเหนือจาก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนของบรรดาซอฮาบะห์ในชุดนี้ก็คือซอฮาบะห์ที่ได้ร่วมในสงครามบาดัร สามร้อยสิบกว่าคน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าละอัลลัลลอฮะอิตตะลาอะลาอะฮลิบัดรฟะกาละอิอ์มะลูมาชิตุมฟะกัดกอฟัรตุละกุม ท่านนบีบอกว่าหวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะมองมายังผู้ที่ร่วมสงครามบาดัรแล้วก็บอกว่าพวกเจ้าจะทำอะไรก็ทำเพราะว่า ฉันอภัยให้กับพวกเจ้าแล้วบางรายงานบอกว่าฟะกัดวะญะบัตละกุมุลญันนะห์แท้จริงสวงสวรรค์นั้นเป็นของพวกเจ้าแล้วหมายความว่าสามร้อยสิบกว่าคนที่ได้ร่วมในสงครามบาดัรทุกคนเป็นชาวสวรรค์ตั้งแต่วันนี้ท่านนบีได้บอกตอนนั้นเลย